วันนี้นะคะจะมาเก็บดอกไม้ ดอกไม้นี่เลย ต้นนี้เลย เก็บดอกไม้ไปให้พ่อไหว้พระค่ะ ถ้าตอนที่ไม่มีดอกเราก็จะเก็บเป็น ห้าคู่แปดคู่ แต่ว่ามีดอกเราก็เก็บเอาเป็นดอกไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปเก็บเลย เก็บเอาดอกนะคะ ก็ประมาณยี่สิบหกดอก เดี๋ยวเราเก็บไปเผื่อ สักสามสิบดอกค่ะ เด็ดเลยค่ะ หกดอก เจ็ด แปด นี่นะคะ ดอกเพียบเลย เราจะเก็บประมาณสามสิบดอก ตอนนี้เก็บได้แปดดอกแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บดอกไม้กันก่อน เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ดอกเยอะมากเลยค่ะ นี่เราจะเห็นดอก ที่เป็นดอกตูม เพียบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเกินพันดอกได้นะคะเนี่ย เป็นพันๆดอกเลย มันเยอะจริงๆเนี่ย เยอะมากๆเนี่ยค่ะ เยอะมากๆ ทั้งต้นเนี่ย น่าจะเป็นพันดอกได้ค่ะ นี่เลย ดอกตูมเต็มเลย ตอนนี้เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ สามสิบดอก อันนี้นะคะเราก็จะเก็บไปวางไว้ที่โต๊ะ เพราะว่ามันหอมหอมมากๆ เก็บดอกไม้เสร็จแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ